สวัสดีครับ พบกับผมลุงดำทำ YouTube นะครับ ครับผมว่าวันนี้นะครับเราจะมาลองนะครับมาลองติดตั้งนะครับ ประตูเลื่อนนะครับมาติดตั้งลองติดตั้ง <laughs> มาลองติดตั้ง มอเตอร์นะครับมอเตอร์ประตูรีโมทนะครับพอดีเจ้าของบ้านอยากได้นะครับ ก็ประตูตัวนี้นะครับถ้าเป็นตรงๆก็คงจะไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าอันนี้มันมีโค้งด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ ลองทดสอบนะครับลองทดสอบเข็นไปเข็นมาก่อนนะครับ ก็นะครับประตูตัวนี้นะครับกว้างมากนะครับ ไม่รู้จะกว้างไปถึงไหนนะครับกว้างถึง6เมตร70เซนนะครับ กว้างแบบ มโหฬารเลยนะครับ ประตู ครับครับก็ ครับ ตรงถ้าเป็นประตูตรงๆก็คงจะไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเราวางเฟืองวางมอเตอร์วางเฟืองมันก็ ทำได้ปกตินะครับแต่อันนี้ ลักษณะคือ รั้วเป็นรั้วหักมุมนะครับเป็นรั้วหักมุมแล้วทีนี้ประตูเขาวางผิดแถบนะครับเขามาวางแถบนี้นะครับส่วนอีกแถบหนึ่งเขาไปทำซุ้มประตูขวางเขาเลยทำไม่ได้เราจะเห็นนะฮะซุ้มประตูขวางอยู่ตรงนู้นนะฮะ นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าจะติดตั้งได้หรือไม่อันนี้เป็นมอเตอร์นะครับเป็นมอเตอร์ที่มีเซ็นเซอร์กันหนีบด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ถ้าเราออกไปปุ๊บเราจะได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ นะฮะเสียงไม่ทราบจะได้ยินกันหรือเปล่านะครับ ตัวนี้จะมันจะมี ขั้วไฟนะครับ เซ็นเซอร์นี้จะมี 4ขั้วแถบหนึ่งแล้วก็2ขั้วแถบหนึ่งเอา4ขั้วเอาไว้ใกล้ๆมอเตอร์นะครับจะได้ไม่เปลืองสายไฟวนไปวนมานะครับก็ลองติดตั้งตามคู่มือดูนะครับคู่มือบอกละเอียดมากนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ติดผมติดตั้งมอเตอร์แล้วนะครับ นะครับเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวนะครับเพราะว่า หลายท่านนะครับที่ดูก็คงจะเคยติดตั้งแล้วนะครับว่าติดตั้งกันยังไงนะครับนี่ครับ นะครับ ช่วงหักนะครับช่วงหักเนี่ยฮะช่วงหักโค้งเนี่ยฮะตรงนี้นะครับ ช่วงเว้นระยะของเฟืองตัวนี้ทำยากมากครับ ยอมรับเลยนะครับว่ายากมากเรากะระยะยากมากเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเรากะไม่ดี เฟืองมอเตอร์กับเฟืองที่เราติดที่ประตูนี้มันอาจจะไม่ตรงกันนะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นตัวตัดนะครับเป็นตัวตัด มันจะมี2ตัวนะครับก็มีหน้าตัวหลังตัวหนึ่งนะครับ ก็ มีเราต้องตั้งสูงตัวต่ำตัวนึงนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ แล้วแต่ว่าทาง ผู้ผลิตเขาทำมาแบบไหนนะครับตัวหน้าสูงหรือตัวหลัง ต่ำอะไรอย่างนี้นะฮะเราต้องลองสลับดูนะครับ ครับ ก็ มันจะมีเสียงบ้างนะครับ เพราะว่าช่วงจังหวะนี้ฮะช่วงจังหวะรอยหักเนี่ยเวลาประตูยืดตรงนะครับ ร่องมันจะห่างนะครับพอร่องมันจะห่างปุ๊บเฟืองก็อาจจะขบนิดๆนะครับ อาจจะดังโป๊ะโป๊ะนิดๆนะครับ เราอาจจะได้ยินเสียงนะครับ ตรงนั้นนะครับ ครับ ท่านใดนะครับที่เคยติดตั้งประตูลักษณะหักแบบนี้นะฮะหักโค้งแบบนี้นะครับ ก็คอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับ เพื่อแบ่งปันความรู้กันนะครับ เพราะว่าบางท่านอาจจะยังไม่เคยทำนะครับ จะได้ เหมือนแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ อันนี้นะครับแนะนำได้เลยนะครับ ก็อันนี้ผมก็ลองดูนะครับ เป็นงานชิ้นแรกนะครับ เพราะว่า <laughs> จะทำได้ไหมนะครับ คิดว่า ก็ถามว่ามันแค่พอใช้ได้ครับ แต่ยังไม่ดีเท่าที่ควร เพราะว่า ยังไม่ค่อยเข้าใจนี่ครับช่วงนี้นะฮะ เวลาตรงแล้วมันก็จะห่างแบบนี้นะครับ แต่เวลาพับนะครับ เวลาช่วงพับอ่ะมันก็จะเบียดติดนะครับ ครับผมก็ดูคลิปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็คงจบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ